สวัสดีครับ วันนี้ก็ แต่งเพลง ไว้เพลงหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับข้าราชการ นะครับ ผมก็รับราชการมา ตั้งแต่ปี 2536 นะครับ ก็หลายปีแล้วนะครับ แล้วก็เดือนกันยานี้ก็จะถึงวันเวลาที่จะต้อง เกษียณอายุไป นะครับ สำหรับ ข้าราชการหลายๆท่านที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ นะครับ ก็ มาฟังกันสักเพลงนะครับ ข้าราชการ ข้าราชการ ต้องทำให้ประชาชนชื่นใจ ข้าราชการ คือผู้ทำให้ประชาชนชื่นใจ เขียนป้ายปักไว้ เตือนใจทุกมุมเมือง คอยย้ำและคอยเตือน ไม่เคยลืมเลือนไปจากใจ ว่าเราคือใคร ข้าราชการไทยทำงานแผ่นดิน ว่าเราคือใคร คือผู้รับใช้ ประชาชน ช่วยเหลือผู้ทุกข์ทน ให้อยู่ดี กินดี ด้วยธรรมาภิบาล มีนิติธรรม นำสนอง มีคุณธรรมเป็นขั้นลอง ให้โปร่งใสเป็นหลักการ มีส่วนรวมตัดสินใจ รับผิดชอบในงานตน ความคุ้มค่าแก่พ้องชน ประชาชนจะสุขใจ ข้าราชการ ประชาชน ชื่นใจ ข้าราชการไทย เป็นที่พึ่งประชาชน เขียนป้ายปักไว้ เตือนใจทุกมุมเมือง คอยย้ำและคอยเตือน ไม่ลืมเลือนไปจากใจ ว่าเราคือใคร ข้าราชการไทยทำงานแผ่นดิน ว่าเราคือใคร คือผู้รับใช้ ประชาชน ช่วยเหลือผู้ถูกโทษ ให้อยู่ดี กินดี ช่วยเหลือผู้ถูกโทษ ให้อยู่ดี กินดี